เป็น Original Article ใน Sleep Journal เดือนมีนาคมปี 2021 นี้นะคะ ก็ไปพบกันได้ในนั้น ก็เรามารู้จักกันก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ ในปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่า RBD เนี่ยก็คือลักษณะของการละเมอ ซึ่งก็คือ acting out of dream แล้วก็ EMG activity ก็มักจะ ผิดปกติในช่วงของ REM นะคะ ซึ่งได้จากการทำ polysomnography นะ ซึ่ง ใน study นี้เนี่ยเราก็จะมาวัดลักษณะของ macro sleep architecture ในคนไข้ Parkinson disease ที่เป็น early กับ advanced เนี่ย โดยการใช้ montage ที่เรียกว่า SINBA EMG montage นะคะ โดยที่ SINBA เนี่ยก็จะเป็น EMG montage ชนิดใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาจากปกติของ polysomnography เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนะคะ เราแบ่งคนไข้ออกเป็น 30 คนในกลุ่ม Early กับ Advanced 15 คน Early 15 คน Advanced นะคะ ใน Early ก็คือคนที่เป็น drug naive กับคนที่ยังไม่มี motor complication และมี disease duration มากกว่าน้อยกว่า 6 ปีนะคะ ส่วน Advanced เนี่ยก็คือคนที่มี disease duration ตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไปหรือว่ามี motor complication แล้วนะคะ แล้วก็ทำมาวัด polysomnography แล้วก็ add on ด้วย SINBA EMG montage 2 คืนนะคะ ก่อนอื่นก็มารู้จัก REM sleep without atonia กันนิดนึง มันก็คือปกติที่บอกว่าใน REM sleep เราก็จะไม่มี EMG activity ขึ้นนะคะ ยกเว้นการกรอกตาซึ่งเป็น rapid eye movement กับ การหายใจนะคะ แต่ว่าในกลุ่มที่เป็น RBD เนี่ยก็จะเห็นว่ามี EMG activity ขึ้นในส่วนของ REM อย่างภาพด้านล่างก็จะเห็นมี muscle activity ขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ ก็เรียกว่าเป็น REM sleep without atonia นะคะ ซึ่งก็แบ่งเป็น tonic กับ phasic นะคะ tonic ก็คือ EMG activity ที่มันขึ้นยาวมากกว่า 50% ของ epoch นะคะ ในขณะที่ phasic ก็จะเป็น brief muscle activity สั้นๆ สั้นๆ นะคะ แล้ว SINBA คืออะไรนะคะ SINBA ย่อมาจาก Sleep Innsbruck Barcelona Montage ซึ่งมันมีที่มาจากการที่ในการทำ polysomnography ที่เป็น EMG montage ปกติเนี่ยอาจจะไม่ sensitivity พอที่จะ diagnosis RBD นะคะ กลุ่มทาง SINBA ก็เลยพยายามหา muscle มัดอื่น ๆ ที่จะมี sens กับสเปคที่สูงขึ้นในการช่วยการวินิจฉัย RBD นะคะ ก็พบว่ากลุ่มที่เป็น muscle activity ของ submentalis บวกกับ bilateral FDS เนี่ยก็จะมี sens กับสเปคที่สูงขึ้นในการวินิจฉัย RBD ซึ่งเราก็ใช้ใน paper นี้นะคะ เป็น polysomnography กับ add-on EMG activity ที่เป็น SINBA montage 2 คืน ซึ่งเราก็พบว่าในการ คนไข้เมื่อเทียบ Advanced กับ Early เนี่ยกลุ่มที่เป็น Advanced เนี่ยก็จะมีกลุ่มผลของ SINBAR EMG Index และ Tonic EMG Activity ของ Mentalis Muscle ที่สูงกว่ากลุ่ม Early อย่าง significant นะคะ ส่วน Phasic EMG Activity ของ FDS เนี่ยก็สูงเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ significant ในกลุ่มที่เป็น Advanced เมื่อเทียบกับ Early นอกจากนี้ correlation กับ disease duration ของ SINBAR EMG Index Tonic กับ any activity ของ Mentalis กับ Phasic EMG Activity ของ FDS เนี่ยก็มี correlation อย่าง significant กับ disease duration นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าในการใช้ REM sleep without atonia ที่เป็น SINBAR montage เนี่ยในคนไข้ Parkinson disease เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งใน further marker ของ disease progression ของกลุ่มที่เป็น neurodegenerative ได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็เป็นการยืนยันว่าในกลุ่มที่เป็น advanced เนี่ยมันก็มี REM sleep without atonia ที่มากกว่ากลุ่ม early อย่างชัดเจนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้